สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนัตตี้นะครับ แล้วก็คุณไอซ์เช่นเคยนะครับพอดีมีแฟนคลับนี่เขาเรียกร้องมานะว่า อยากให้ออกคลิปกับคุณไอซ์แบบเรียวๆอีกอ่ะเราก็พยายามจะหาทางแล้วว่าเอ๊ะงานไหนที่จะเอาเราไปได้แบบ ผ่อนคลายผ่อนคลายนะเออแต่ว่ายังมีสาระนะอ้าวคุณไอซ์สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยสิ
สวัสดีครับผม เดี๋ยวนะครับ รถบรรทุกมา
<laughs> วันนี้
เกือบไปไม่ถึง
เกือบไปไม่ถึงอ่ะ <laughs> เรื่องช็อตกำลังชุลมุนเลยเลยแกคือวันนี้นะครับ เราจะไปงานของ Cisco นะครับ งานแถลงข่าวนะฮะชื่อหัวข้องานว่าอะไรครับ
เอาอีกแล้วนะตี้ ผมไม่ได้ท่องมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เอ้ยแต่วันนี้วันนี้ผมท่องมาแล้ว
อ่า
ความพร้อมของ AI อะไรวะ ของประเทศไทยในวันนี้
อ่า
อะอะไรโทนนี้อะไรโทนนี้
อ่าประ นั่นนั่นไอ้
อ่ะเดี๋ยวผมดูชื่องานให้ใหม่ ชื่องานในวันนี้ก็คือความพร้อมด้าน AI ของประเทศไทยในวันนี้ครับ ไปเราไปที่สถานที่ไหนกันครับ อันนี้คุณต้องรู้แน่เพราะว่าคุณเป็นคนขับ
แน่นอนครับ วันนี้ไม่พลาดเซ็นทรัลเวิลด์ครับ
<laughs> เราเราจะไม่หลงอีกแล้วนะ
ไม่หลงครับ
เออ แล้วเราเราเผื่อเวลาเยอะมาก
เผื่อเวลาเยอะไม่ต้องห่วง วันนี้ไม่มีการเลื่อนแน่นอน
ใช่ อืม ผมบอกเลยว่าเผื่อเวลาเยอะนี่คือแบบสองชั่วโมงบวกๆอ่ะ
ใช่
กันหลงกันก่อยนะครับคุณผู้ชม
อ่า
<laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่ารถจะติดไหมนะครับ อืม แต่น่าจะไม่เป็นไรแหละวันนี้
A few moments later.
เอาละครับคุณผู้ชม <laughs> เริ่มแล้ว ไปกันต่อ
ค่อยๆไปเนิบ
<laughs> ค่อยๆไป ตรงนี้มันแบบติดเป็นปกติอยู่แล้ว ถ้าด่วนบางนาเนาะ
ๆใช่
ทุกวันทุกเวลานะครับ คุณไอก็ชินแล้วล่ะ
ไม่เลยครับ ไม่ได้ออก
<laughs>
ไม่ได้ออกบ่อย
เออ นี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำไมเราต้องเผื่อเวลานะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ชอบไปสายอยู่แล้ว ก็เพราะเรามาสายครับ <laughs> แล้วรถมันติดด้วยครับ
<laughs>
อย่าไปนึกถึงงานเก่าที่เราเคยถ่ายลงไปนะ
เขาอย่างนั้นมันนานๆครั้ง วันนี้แหละ ไม่ทันหรอก
<laughs> พูดแกล้งแกล้งแกล้งทันแน่นอนทันแน่นอน ติดตรงนี้ติดประจำนี่ผมคาดคะเนได้ว่าติดประมาณสัก
สองชั่วโมง
ยี่สิบนาทีก็พอโอ้โหไอเล่นสองชั่วโมงเลยอ่ะ
อ๋อโอเค ชั่วโมงก็ไม่ทันไปถึง
เออทำไมงาน Cisco วันเนี้ยถึงน่าสนใจที่จะไปเนี่ย
งาน Cisco วันนี้นะครับ ที่บอกว่า Cisco มาในธีม AI อ่ะมันน่าสนใจตรงที่คือ Cisco อ่ะเรารู้จักกันดีอยู่แล้วล่ะ เขาเป็นบริษัทที่ดังเรื่องของ network นะ อันเนี้ยถ้าคนในวงการมารู้อยู่แล้ว Cisco Network ใช่ไหม
อืม
แต่ทีเนี้ยเอ่อถ้าพูดถึง Network อ่ะในมุมของ AI เนี่ย จริงๆเนี่ย N- NVIDIA เนี่ยที่เขาเป็นผู้นำใน AI อะจริงๆเขามีเอ่ ตัวของ Network Mellanox ของเขานะ ซึ่งมันเป็นคนละโปรโตคอลกับอย่างที่ Cisco มีนะ เพราะฉะนั้น หนึ่งละ Network เนี่ย เราจะงงๆแล้วว่าอ่ะ Cisco ไปเกี่ยวได้ยังไง
อืม
สอง นะครับ Cisco ก็มีเรื่องของไอ้พวกดู Application Performance เอ่อเป็นพวกแอปพลิเคชันอะไรพวกนั้น แล้วก็เรื่องของแบรนด์ของเซิร์ฟเวอร์ซึ่งซึ่งเอาเอาง่ายๆคือทั้งหมดแล้วนะผมยังนึกไม่ค่อยออกว่า Cisco เนี่ยมันจะไปเกี่ยวกับพวก AI ยังไง ถ้าเกิดเป็นบริษัทพวก Security อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะบอกว่าอ่ะฉันเอา AI เข้ามาช่วยจับอ่าพวกภัยคุกคามอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือในมุมของบริษัทที่เป็น
อืม
Security แต่แต่ Cisco Cisco มีส่วน Security นะ แต่มันมีพอร์ตค่อนข้างใหญ่มาก แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการเพิ่งเปิดตัวเรื่องของ Solution ที่ชัดๆ ในเรื่องของ เอส ไอ เอ็ม ของของแบรนด์ Splunk อ่าเนี่ยคือ AI ค่อนข้างที่จะเข้ามาเยอะ แต่พูดถึง AI จริงๆ ที่ Cisco บอก ผมก็ยังไม่รู้ว่า Cisco จะ position ตัวเองเป็น AI ยังไงนะ เออเดี๋ยววันนี้ไปดูกัน เดี๋ยวเดี๋ยวถามมาให้ โอเคครับ ประมาณนี้
เป็นไงคุณผู้ชม เกริ่นได้น่าสนใจมากครับ เอาใหม่สักรอบไหม
พอแล้วจำไม่ได้แล้ว
หยอกหยอก โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรอดูที่งานคุณผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึง Central World แล้วนะครับ ก็คือถึงที่หมายแล้วนั่นเองนะคุณผู้ชมเนาะเร็วกว่าที่เราคาดไว้นะครับ เดี๋ยวเราก็คงแวะไปหาอะไรรองท้องกันก่อนนะ ก่อนที่จะเข้างานนะฮะ ตอนนี้ก็หาที่จอดกันก่อนนะฮะ ให้คุณไอซ์เทเลโต้เขาทำหน้าที่ของเขาไปครับ อย่า drift ดอมอย่า drift เฮ้ย
เฮ้ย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 
อันนี้ทางลงแล้วคุณผู้ชม
อะไรครับเนี่ย
วุ่นวายไปหมดครับ เขาวนจนจะออกจากห้างไปแล้วครับ
ไม่ได้มานาน
นี่ป้ายทางออกก็มีอยู่
ไม่ได้มานาน
ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้พวกเรานะฮะก็เข้ามาในบริษัท Cisco System ประเทศไทยแล้วนะครับอ่ะแล้วเขาก็มีของน่ารักน่ารักนะครับ มาต้อนรับเราด้วยนะครับคุณผู้ชม คุณไอซ์อ่ะคุณรีวิวของน่ารักหน่อยได้ไหมครับ มีอะไรบ้างฮะ
มีคุกกี้ครับ
มีชานะครับ มีชาพีช
ผมกินหมดแล้ว
แล้วเป็นไง
กี้
น่ารักขนาดไหนครับ อ๋อ สองพันยี่สิบห้า นี่ครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับ คุกกี้เนาะ
ครับ
แล้วก็มีเค้ก น่ารักมาก Happy Birthday หรือเปล่านะ
Happy Birthday
Happy New Year คุณก็ไม่แก้ผม
พี่นี่เอาเหรอ
นี่ครับป้าย Cisco
ผมก็ไม่ได้ดู
น่ารักมากครับ เขาบอกว่าคนจะไม่ค่อยกล้ากินนะครับ เพราะว่าความน่ารัก
ผมกินไปสองชิ้นแล้ว
กินอะไรไปครับ
คุกกี้
เมื่อกี้พี่หญิงนะครับ ก็มาเชิญเข้าข้างในเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็จบงานแถลงข่าวของทาง Cisco แล้วนะครับ แล้วเราก็กำลังรีบกลับบ้านนะครับ เนื่องจากว่าคุณไอซ์เนี่ยเขากลัวรถติดมากนะครับ แต่ว่าเราจะเกริ่นคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปพูดอีกทีนะครับ เป็นไงบ้างครับคุณไอซ์วันนี้ คุณเปิดไมค์ยังเนี่ย
ยัง
<laughs>
ครับก็ต่อจากตอนแรกนะที่เราเล่าให้ฟังว่าการตั้งข้อสันนิษฐานว่า Cisco จะอยู่ตรงไหนใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็ตั้งข้อสันนิษฐานว่าเออถ้าพูดถึงเรื่อง network ที่เขาดังเนี่ย NVIDIA เนี่ยเขาก็มี Mellanox ของเขา แล้ว Cisco จะอยู่ตรงไหน ทีนี้พอไล่ไปไล่มา
อืม
Cisco ยังเป็น Cisco เหมือนเดิมเอาในแง่ของ network ก่อน ในแง่ของ network เนี่ย Cisco ก็เหมือนกับเอ่อไม่ได้ไปยุ่งอะไรส่วนตรงนั้นนะครับ แต่ก็ทำให้เหมือนกับเอ่อ Data Center ที่จะเข้าไปใช้งานอะไรเงี้ยก็มีประสิทธิภาพเหมือนเดิม เหมือนอะไรที่เดิมๆที่อยู่นั่นแหละ
อืม
แต่ว่าในส่วนของ Line Up เอ่อของเซิร์ฟเวอร์นะครับเขาบอกว่าในโลกของ AI เนี่ยจริงๆ มันไม่ได้มีแค่ Network นะ
อืม
มันมีทาง Compute อ่าก็เป็นการประมวลผลปกตินั่นแหละ Compute คืออะไร Compute ก็คือ จี พี ยู ที่เราสนใจเนาะ
อืม
แล้วก็เอ่อ Storage แล้วก็ Network อ่า Network Network มีของเขา Storage ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าอ่าเขาก็นำเสนอโดยการจับคู่กับ partner เช่นเดียวกับ จี พี ยู เขาก็มี partner อ่าในส่วนของ NVIDIA มาใช้กับ ยู ซี เอส แล้วก็ออกเป็นผลิตภัณฑ์นู่นนี่นั่นจะ
อืม
on edge on อะไรที่ไปใช้เซิร์ฟเวอร์ก็เหมือนมีเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิมนั่นแหละ เอา จี พี ยู จาก NVIDIA เข้ามาใช้ อันนี้คือ
อืม
พูดถึงในมุมของ Infrastructure
อืม
for AI ของเขานะทีนี้พอ
อืม
Security เนี่ย Security เขามี สอง อย่างก็เหมือนเอ่อ vendor security ทั่วไป
อืม
ก็บอกว่าอ่าในส่วนของ product security ของเขา เขาก็เอา AI มาใช้จับนู่นนี่นั่น หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็มุมเดิมๆ อีกมุมหนึ่งก็คือว่าอ่าเป็นการทำให้ใช้ AI อย่างปลอดภัย อย่างเช่นโมเดลอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างที่ผ่านมาอาทิตย์ก่อนอ่ะเขาก็มีการออกเอ่อ
อืม
product ของเรื่องเอ่อ Secure AI อ่าก็คือเขาพยายามเป็นเหมือนกับเป็น proxy ทำให้ AI มันปลอดภัย คอยมาจับว่า AI มันพร้อมโอเคหรือเปล่า โดยผ่านเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอ่อก็ดูที่ตัวโมเดลเลยการใช้งานว่าใครที่จะ access อะไรคุณคุม policy การใช้งาน AI ที่อนุญาตไม่อนุญาตอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
อืม
อันนี้ก็คือมุมของ AI ส่วนเรื่องของอื่นๆ AI ใน Product ของเขาเขามีอะไรเขาก็เพิ่ม AI ไปตรงนั้นอ่ะ อย่างเช่นมี WebEx อะไรอย่างเงี้ยเขาก็อ่าอย่างเช่นก็อาจจะทำให้ใช้ AI ที่ทำให้ประสิทธิภาพในการสตรีมมิ่งวิดีโอดีขึ้น หรือว่าตัดเสียง
อืม
noise อะไรก็แล้วแต่ที่เขามีนะครับ
อ่า
มีไม่กี่มุมมอง อันนี้คือ ก็เป็นเรื่องทั่วๆไปที่ vendor พยายามทำนั่นแหละ ยกเว้นว่าเอาโอเคเขาเพิ่งออกไอ้เอ่อ Secure AI อย่างที่บอกมาที่มัน
อืม
เอ่อว้าวขึ้นมาใกล้ขึ้นมากับ AI หน่อยนะครับ ก็มี Infrastructure แหละที่มันเน้นๆ
อืม ตัว Secure AI นี่เป็นยังไงบ้าง
แต่ Secure AI เหรอ Secure AI มันจากข่าวที่ที่ที่เราติดตามนะครับ ก็
อืม
ก็นั่นแหละครับก็ก็ว่าจะเข้าถึงโมเดล AI ยังไง อนุญาตไม่อนุญาตอะไรสำหรับองค์กรอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ทั้งทำทั้งในส่วนของ Runtime
เนี่ย
เอออย่างเช่นพอ run แล้วมันจะเจออะไรบ้าง
อืม
เออแล้วก็พวกดู prompt injection เอามาทดสอบนู่นนี่นั่น เอา pattern ต่างๆ
อืม
มาทดสอบว่า AI มันจะอ่อนแอต่ออาการโจมตีอะไรที่จะคิดขึ้นได้อะไรประมาณนี้ไหม
อืม
นะครับ ก็แค่นั้นไม่มีอะไร
อืม
อืมอันนี้ก็คือจุดยืนของ Cisco ก็ยังเป็น Cisco เหมือนเดิมอย่างที่บอกไป
อืม
โอเค ประมาณนี้
อืม ใช่ ก็คือพูดง่ายๆคือเขาก็พยายามจะเอา AI อ่ะมาใส่ในทุกอย่างที่มันพอจะเป็นไปได้ที่มันจะทำได้
อืมใช่อันนั้นอันนั้นคือจุดยืนหนึ่งนะ
อืม อ่า
อ่า แล้วก็ขายของ Infra for AI
อืม
แล้วก็ Secure AI แล้วก็เอ่อการใช้
อืม
Security ที่มี AI เพิ่มขึ้นมาความสามารถขึ้นมาแค่นี้
อืม
ไม่มีอะไร
อืม ตามนี้
อ่า เพราะนั้นก็ไม่ต้องสับสนว่าเขาจะเจ๋งขึ้นยังไงอะไรก็ประมาณนี้แหละครับ
คุณไอ้คุณจะผ่าไฟแดงหรือเปล่าเนี่ย
ก็คันเมื่อกี้ก็ผ่าแต่ว่าผมมองไม่เห็นนะ
อ้าว อ้าวเกือบแล้ว
ผมตามคันข้างหน้าอย่างเดียว
เกือบได้ไปคุย AI กับพี่ตำรวจแล้วนะครับ เขาคือผู้ใช้ชีวิต เศษหนึ่งส่วนสี่ไมล์เขาคือไอซ์เทเลโต
เศษหนึ่งส่วนสี่ไมล์คืออะไรวะ เดินไปแค่ได้แค่สองร้อยห้าสิบเมตรเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไมล์หนึ่งมันไม่ได้หนึ่งกิโล
อ๋อหนึ่งจุดหก
โอ้โห คุณนี่อะไรเนี่ย
อ่า
เอาแล้ว
อะไรฮะ
<laughs> คุณไอซ์เทเลโตจริงปะเนี่ย
<laughs>
ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าตัวหัวข้อที่เราไปงานนี้นะครับมันก็คือความพร้อมด้าน AI ของประเทศไทยในวันนี้นะครับอาไปถามคุณไอซ์กันเลยว่าเป็นยังไงบ้างครับสำหรับสัมมนาวันนี้ของ Cisco
โอเคครับ ก็เออจริงๆไอเนี้ยเป็นประเด็นหลักที่ Cisco เรียกสื่อเข้าไปคุยในวันนี้นะครับว่า
อ่า
เอ่อประเทศไทยเราพร้อมกับ AI แค่ไหนนะครับ ซึ่งเขาก็เอาเอาไอตัวรายงานที่เขาจัดทำเนี่ยมาพูดให้ฟังนั่นแหละ
อืม อืม
มันก็ไม่มีอะไรเอาประเด็นแรกนะ ก็คือว่าเขาจะทำสำรวจจากปี สองพันยี่สิบสี่ เทียบกับ สองพันยี่สิบสาม
ใช่
เพราะว่าปีนี้เป็นปีเป็นปีที่สองแล้วคือที่ทำนะครับ
อืม
เขาก็แบ่งเรื่องของประเด็นต่างๆ ออกมาเป็นหลายหัวข้อ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ มันเยอะนะ
เออ ใช่ใช่
โอเค ก็คือว่า อพูดถึงความน่าเชื่อถือของ report ก่อน คือเขาบอกว่าเขาไม่เห็นหรอกว่า
อืม
report เนี่ยเขาไปเก็บมาจากใครบ้าง แต่ที่แน่ๆเนี่ย
อ่า Anonymous
อ่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือว่าไอ้คนที่สัมภาษณ์เนี่ยมันมีตำแหน่งแน่นอน
อืม อ่า
มีตำแหน่งในใน AI แน่นอน
องค์กร
มีการตัดสินใจโปรเจกต์พวกนี้ได้
อ่า
คือเป็นคนใหญ่คนโตในกลุ่ม
เออ
AI แน่นอน
อืม ใช่
นะครับ ทีนี้ก็พูดในเรื่องของ หก หัวข้อ
อืม
ว่า AI จะมีความพร้อมเรื่องอะไรบ้าง มีมี หก หัวข้อเลยก็คือ หนึ่ง เรื่องของกลยุทธ์นะครับ
อืม
สอง ก็คือเรื่องของความพร้อมทาง infra
อืม
สาม คือ Data สี่ Governance ห้า Talent
อืม
อ่าก็คือทักษะในการใช้งาน
อืม
นะครับ หก ก็คือเรื่องของ culture
อืม
มีความรับผิดชอบไหม อันนี้ขยายความนิดนึงนะ เรื่องของ culture มี
อืม
ซี อี โอ ขับเคลื่อนยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ culture ขององค์กรนั่นแหละ
อืม
แล้วก็แบ่งเรื่องของเกณฑ์ต่างๆ ออกมาเป็นเลเวลว่าอ่ามีคะแนนรวมความพร้อมในการพร้อมใช้งานแค่ไหน ทีเนี้ย
อืม
ไอ้ภาพรวมเนี่ยเขาก็เก็บมาทั้ง เอ แพค นั่นแหละ แต่ว่าประเทศไทยเขาก็ดึงข้อมูลออกมานะครับอ่ามา
ครับ อืม
represent ว่าประเทศไทยเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหนด้วยเจาะอยู่ตรงนั้นนะครับทีนี้
อืม อืม แล้วเราเราจะเกริ่นกันไหมว่า ประเทศไทยเราเนี่ย ถือว่าไม่ด้อยนะ เรื่อง เอ แพค
อ่าเนี่ยเนี่ยมันมันอยู่ในประเด็นหนึ่ง
อ่า
อ่านี่คือประเด็นสำคัญเลยนะ ปรากฏว่าเอ่อจากผลสำรวจเนี่ยเขาบอกว่าประเทศไทยอ่ะมีองค์กรถึงประมาณ
อืม อืม
ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่
อืม
ที่มีความพร้อมเรื่องของ AI
อืม
อ่าทีนี้ไอ้ความพร้อมมันจะมีด้านไหนบ้างเนี่ยมันจะมีรายละเอียดอย่างที่ผมพูดไปในหกหัวข้อตะกี้
อืม
อ่าทีนี้ปรากฏว่าที่น่าตกใจที่น่าประทับใจคืออะไรรู้ไหมคือประเทศไทยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนตลกน่าตกใจหรือน่าประทับใจ
เอ่อน่าตลกแล้ว <laughs> น่าตลกตกใจ โอเค
<laughs> เอาเอาเอา
โอเคก็คือว่าเอ่อประเทศไทยเราถ้าเทียบกับไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงเนี้ยปรากฏว่ามันดีกว่าค่าเฉลี่ยเว้ย
อืม ใช่
ดีกว่าค่าเฉลี่ยใน เอ แพค
เออ
ปรากฏว่าประเทศอื่นเนี่ยอ่าถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยรู้สึกประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์
สิบ
นะ
เออสิบสามสิบห้า
สิบ สิบสาม สิบห้า มันมันจะอยู่ในหมวดว่า
เออประมาณนี้
เอ แพค กับ เอ พี เจ อะไรลงไปแยก แต่เอาเป็นว่าดีกว่าค่าเฉลี่ยแล้วกัน
อ่า ใช่
ซึ่งไม่น่าเชื่อ
อืม
เราพร้อมเว้ย เราพร้อมมาก
ภูมิไหม ค่อนข้างจะดูภูมิใจ
เออว่า
เออ
คือคือเขาก็เทียบอ่าเรื่องของพวกนี้นะ
เออ
ส่วนในเรื่องเหตุผลอะไรเงี้ยเขาไม่ได้เจาะลึกหรอกว่าทำไมความคิดเห็นเพิ่มเติมอะไรเงี้ยแต่ว่าจากผลสำรวจมันชี้วัดอย่างนี้ละกัน
เออ อืม เออ
แล้วก็ไอ้หมวดหกหัวข้อเนี่ยอ่าโอเคโอเคไอ้อีกอันหนึ่งก่อนความแตกต่างระหว่างปี สองพันยี่สิบสาม กับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย
อืม
เอ่อความพร้อมไม่ได้มากขึ้นเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นแค่เปอร์เซ็นต์เดียว
laggard
เออ
ก็คือนะครับ พอเทียบกัน สอง ปีเนี่ย กลุ่มคนที่ laggard ด้าน AI ในไทยเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในปี สองพันยี่สิบสาม พอเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นหายไปแล้ว พร้อมขึ้น พูดง่ายๆนะ อ่ะ คุณไอซ์ยังไงต่อ
อ่าโอเค ทีนี้เราจะมาเจาะในกลุ่มที่บอกว่าคนที่มีความพร้อมเนี่ย
อืม
เขามีความพร้อมในเรื่องอะไรบ้างใน หกหมวดนะครับอ่าผมมาดูโพยนิดนึงนะ
อืม อืม
อันนี้มันก็ต้องมีกราฟอีก
อืม เยอะ
เขาบอกว่าอันดับหนึ่งเนี่ยคือกลุ่มพวกนั้นเนี่ยเขาพร้อมในเรื่องของ strategy
อืม อืม
strategy เขาวางมาวางกลยุทธ์มาแล้วว่าเขาจะ
อืม อืม
ทำ AI ให้อ่า AI ยังไงนะครับ
อ่า
อันดับสองคือเรื่อง governance
อืม
governance ก็คือเป็นเรื่องของการวางกฎระเบียบการควบคุมอะไรอย่างนั้นอีก ไอ้พวกนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เขามาแล้ว
อืม
นะครับ แล้วก็ที่เน้นๆที่เกี่ยวกับเอ่อพวก vendor ต่างๆ ก็พวก infrastructure
อืม
อ่า infrastructure คือ ซี พี ยู
ของมันต้องมี
จี พี ยู network storage อะไรอะของมันต้องมีเทคโนโลยีแล้ว
อืม อืม อ่าใช่
แต่ที่น่าสนใจเนี่ย อันดับ สาม อันดับท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของ Data
อืม
อ่า Data เขาขาดอะไรบ้าง Data หมายถึงว่าอ่าความพร้อมของ Data ที่จะไปทำโปรเจกต์ AI เนี่ย มันรวมศูนย์ข้อมูลมาหรือยัง อันนี้คือประเด็นหนึ่งที่เขาพูดนะ
อืม อืม
แล้วก็เรื่องของ Talent อ่ะ อันนี้สำคัญมาก <laughs> ทักษะของคนที่จะมี เอไอ
อืม
จริงๆ เนี่ยมันยังไม่ขนาดนั้น แล้วก็
อ่า
culture อีกเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พวกนี้ไล่กันเลยนะ
อืม
ประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อารมณ์เหมือนเป็นการปรับตัวของของคนใช้อะเนาะ
ใช่ ว่าถึงถึงเขาพร้อมแล้ว แต่ไอ้สามกลุ่มท้ายเนี่ยเขายังพร้อมน้อยที่สุด
อืม
อ่า อันนั้นเพราะฉะนั้นเขาก็แนะนำว่าให้เราต้องใส่ใจ ส่วนไอ้อ่าข้อมูลยิบย่อยนะว่าเป็น
อืม
bullet ย่อยๆของงานอะนะ เดี๋ยวผมไปให้ข้อมูลอีกทีหนึ่งในลิงก์ที่ที่จะลงลงข่าวแล้วกัน
อืม อืม
มันจะได้ชัดเจน
อ่ะ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ให้คุณผู้ชมด้วยนะครับ อ่ะ ว่าคุณไอซ์เนี่ยเขาจะเขียนข่าว ตัวนี้มาเป็นบทความในเว็บ TechTalk Thai นะครับ เข้าไปอ่านนะครับ ติดตามชมกันได้ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์จากคุณไอซ์มา
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็มีสอง
อืม
สองหัวข้อแล้วกันที่เราคุยกันเนาะ
อืม
เรื่องของ Cisco จะอยู่ในตำแหน่งไหนของงาน
อืม
AI นะ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความพร้อมที่เป็นประเด็นหลักของงานวันนี้
ความพร้อม อืม ใช่
ความพร้อมของประเทศไทยกับ AI อ่า
อืมโอเค
ครับ
ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมครับที่ติดตามพวกเรานะครับ คู่หูดูโอนะครับ นัตตี้กับคุณไอซ์คอนเนตโต้นะครับ กลับมาถึงบ้านอย่างปลอดภัย
ครับ ขนมปังอร่อยมากนะตี้บอก
ใช่ครับผม แล้วก็แล้วคุณไม่ซื้อของให้ลูกคุณเหรอครับ
เอาแล้ว อย่าแชร์ผมตอนนี้ <laughs> โอเคครับ
<laughs> ซื้อแล้วซื้อแล้วซื้อแล้ว <laughs> โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ใครยังไม่ได้กดไลค์ Subscribe นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ เกือบจะ สองแสน แล้วคุณผู้ชม เกือบ สองแสน sub แล้วนะ
โอ้
แสนหกแล้ว ผมดูล่าสุดนี้แสนหกหกวันนี้คิดว่าแสนเจ็ดแล้ว
ผมว่าน่าจะแสนแปด
เอ้ย <laughs> เออไปคุณผู้ชมลาไปก่อนครับ
<laughs> โอเคครับ โอเคครับ
เจอกันรอบหน้า สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ